จะนับคำโกหกนะครับ ทำแบบนี้กับเธอคนแรกเลย เขาก็อาจจะไม่ได้ทำกับเราคนแรก แต่ก็ อาจจะ มากกว่าครั้งแรกที่เขาเคยทำ ไปนอนก่อนนะ อันนี้ค่อนข้างเชื่อนะครับ อาจจะครึ่งชั่วโมงไปนอน แค่เพื่อนไม่ได้มีอะไร เพื่อนกันไม่มีอะไร ไม่มีอะไรกันหรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็ แปลกๆ เขาพูดนี้แบบแย่แย่ อาบน้ำแป๊บนึง อันนี้ประสบการณ์ตรงจากเพื่อนเลย ไอ้เหี้ยจะเล่นเกม2 ทุ่ม เล่นอีกที5 ทุ่มครึ่ง มึงไปอาบน้ำหรือมึงไปจมน้ำตายไอ้เวร ครั้งนี้เลิกจริงแล้ว เป็นคำโกหกที่ผม เอ้ยเพื่อนเพื่อนได้ยินค่อนข้างบ่อย คุยกับเธอคนเดียว อันนี้สำหรับตัวผมเอง เอ้ยไม่ใช่ตัวเพื่อน ก็ค่อนข้างตรง ค่อนข้างแบบเฉยๆไม่อันนี้จริงๆไม่ใช่โกหก คนที่เฉยๆไม่ได้ชอบ แต่จริงๆในใจอาจจะตึกตักตึกตักอยู่นะครับที่หก อีก5 นาทีถึง โห อันนี้จากประสบการณ์เพื่อนเลยนะ ผมทำกับเพื่อนนะ5 นาทีถึงจริงครับ5 นาทีของผมไม่ใช่ของเพื่อน ไม่เคยรักใครเท่าเธอเลย ที่หนึ่งครับคำโกหก จากเพื่อน ไม่เคยเผลออันนี้ก็เชื่อนะ และนี่คือ คำโกหกยอดฮิต